สนับสนุนรายการโดยโค้ก เลือกด้านดีๆของชีวิต การท่องเที่ยวมาเลเซีย มาเลเซีย ทรูลี่ เอเชีย สถานีกาแฟ ร้านกาแฟง่ายๆสไตล์คุณ คิดจะทำธุรกิจกาแฟ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สาม
คือเหตุผลในการขยายสาขานะครับ ถ้าถามผมผมต้องการขยายธุรกิจ
อืม
เพราะอ่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง เราเรามีสาขาที่เดียวเนี่ยเราก็รองรับได้ลูกค้าจุดหนึ่งนะครับ และรายได้เรามีก็มีแค่นั้น การขยายสาขาเพิ่มสาขาเนี่ยสร้างสร้างจุดบริการให้มากขึ้น รองรับลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันผมมีสาขาถ้าถามว่าเรื่องกระจกนะฮะผมมีเก้าสาขาเนี่ย ผมจะรองรับกลุ่มกลุ่มลูกค้าที่ ครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมนิยมเปิดเปิดตามหัวเมืองตามตามชันชันเมืองนะครับเพราะ และถ้าเกิดในเมืองเราก็มีอยู่ที่หนึ่ง ที่พระรามสามแต่ส่วนใหญ่ผมผมจะเปิดเปิดนอกเมือง คือถ้าถามว่าตัวของกระจกเนี่ยผมเปิดเก้าสาขาเนี่ย มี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 ลักษณะ เอ่อ แบบนี้ไหม คือของผมนี้เก้าสาขานี้ถ้าถามว่าในเมืองไทยนี้ก็คือมากที่สุดแล้ว แล้วก็เราพยายามที่จะ อ่าเปิดเปิดให้ครอบคลุมเพื่ออ่า ที่จะบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ผมรู้ว่า ลักษณะขั้นลักษณะแบบนี้คือถ้าดูดูลักษณะลูกค้าเนี่ยบางทีเราต้องไปปิดงานด้วยตัวเองนะครับ
อื
เราต้องไปปิดงานด้วยตัวเอง
ม
คือบางครั้งถ้าเกิดว่าลูกค้าลักษณะแบบนี้คุยแบบหนึ่งแล้วก็ลูกน้องบริการอาจจะไม่ค่อยพอใจประสบอะไรก็เท่าประสบอารมณ์ก็เท่าไหร่นะบางทีคือการที่เราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยไปพูดคุยลูกค้าด้วยตัวเองเนี่ยผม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 เชื่อว่าปิดงานได้ ปิดการขายของจุดเด่นของร้านที่ผมผมฟังจากลูกค้าพูดปากต่อปากนะหนึ่งเรื่องฝีมือ
อืม
ก็ตัวของลูกค้าลักษณะปากต่อปากบอกว่า ตัวของอ่าการติดฟิล์ม
อ่าครับ
ห้องปลอดฝุ่น
ครับ
มีต่างจากคนอื่นเขาและการการันตี
อืม อ๋อครับ
การการันตีนี่ผมมองลูกค้าลูกค้าลูกค้าค่อนข้างที่จะ happy มากนะครับ ผมเปลี่ยนกระจกแผ่นหนึ่งผมรับประกันให้หกเดือน
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ กระจกแตกเนื่องจากโดนหินคุณขับอยู่บนทางด่วนเนี่ยผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เพราะเพราะ
อ๋อ
อืม
เพราะ
ไม่ชาร์จค่าบริการเพิ่มเลย
ไม่ ไม่ชาร์จค่าบริการเพิ่มเลย และลูกค้าอยู่ที่ไหนผมไปที่นั่น ลูกค้าอยู่ที่บ้านโทรมากริ้งผมบริการถึงบ้าน ถ้าเขาไม่สะดวกผมบริการถึงบ้านเขา
อืม
ไม่
มีบริการถึงที่
แล้วไม่คิดแล้วไม่คิดค่าอะไรด้วย
มีบริการถึงที่ฮะ ไม่คิดค่าชาร์จนะครับ ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น
อืม
ผมเปลี่ยนให้ฟรี
อืม
และไม่ไม่มีที่ไหนเขาเขาเขากล้าการันตีถึงแบบนี้
เหมือน เหมือน Delivery
สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างถึงที่สุด
ครับ คุณคุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ คุณโทรมากริ้งเดียวนะครับผมที่ call center กริ้งเดียว
อืม
ผมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปเปลี่ยนให้คุณถึงบ้านไม่เกินสองชั่วโมง
อืม คือที่นี่มี ไทยออโต้กลาสนี่เปิด call center ด้วย
มี call center
อ๋อมี call center ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อคือที่
เพิ่งเปิดมาตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเพิ่งเริ่มแค่
ก็ เอ่อ call center นี่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งใช้ call center มาประมาณสองปี ก็เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า สาม สองศูน๐ เจ็ด แปด เก้า สาม สองศูนย์ศูนย์นะ
เบอร์อะไรนะ
เจ็ดแปดเก้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์
อืมอ๋อ่
เอ อเรามีบริการหลังการขายลูกค้าทุกเคส
อื มค่ะ
ที่เข้ากับบริใช้บริการของเรา ผมจะแยกเอาข้อมูลการขายให้กับ call center
อื ม
ติดตามลูกค้าหลังจาก ใช้บริการเราทุกรายบริหารคือคือผมมองว่า เอ่อที่ผมเปิด call center ขึ้นมาจริงๆ ก็ว่าเพราะผมบริหารหลายศูนย์ บางครั้งข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืมอืมอืม
อาจจะรับทราบไม่ครบถ้วน ไม่ครบถ้วน บางครั้งคนเราถ้าเป็นอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ได้บอกหรอกครับ <laughs> ใช่ไหมเอ่อผมก็เลยตัดสินใจเปิด call center มา ผมจะให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ย call center ที่ผมเปิดมาจริงๆเนี่ยผมวัตถุประสงค์ของผมผมต้องการเช็คเรตติ้งลูกค้า
อื
อ๋อ
<laughs> หลังหลังการขายมากกว่าคือคือคือผมมองว่าลูกค้าเนี่ยพอเปลี่ยนไปเสร็จเนี่ยนะฮะ
ม อ่า
ถ้ามี เจ้าหน้าที่ของเราตามลูกค้าหน่อย มีงานเรียบร้อยไหมอย่างนั้นอย่างนี้ คือลูกค้าเขา happy
คือใน call center ตรงนี้นี่คือช่วยรักษาฐานลูกค้าเก่าด้วย
ที่ ช่วยรักษาฐานและลูกค้าก็คือผมมองภาพรวมนะครับ ตั้งแต่ทำ call center มา error เนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อย
อ
คนอาจจะมีปัญหาลูกค้าไม่พอใจหนึ่งคน
ืม
อืม
แต่ถ้าถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยไหมผมพยายามที่จะทำให้เป็นร้อยแต่ว่ามันบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ
อืม
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ผมดูจากประวัติที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างพอใจกับกับผลงานที่ออกไปลูกค้าที่ complain มาค่อนข้างน้อย
อืมคือก็เหมือนว่าได้เช็คตอนหลังอีกทีด้วยว่าแบบพึงพอใจไม่ใช่แค่หน้าร้านอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนี้มีตั้งเก้าสาขาใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
พนักงานเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยท่านนะครับเอ่อคือคือตัวของการบริหารจัดการเรื่องสาขานะครับ
โอ้ อืม
คือถ้าเกิดเราทำธุรกิจอยู่แล้ว หรือว่า หรือว่ายังไม่ได้ทำนะครับ เอ่อ คือผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ที่ที่เราจะต้องมองดูเรื่องข้อมูล
ข้อมูลครับ
ข้อมูลเป็นเป็นเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมาก อย่างตัวของเราทำทำงานเองนะครับ บัญชีต้องต้อง ต้องเนี้ยบ ต้องเด็ดขาด ส่วนของตัวข้อมูลเองเนี่ย ก่อนเราจะเปิดสาขาเราก็ต้องสำรวจลูกค้า สำรวจตลาดให้ดี ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเปิดโป้งเราก็ต้องรู้ว่าปริมาณเส้นนั้นมีรถอยู่กี่คัน มีบ้านอยู่กี่หลังนะฮะ มัน มันคือผมมองว่าส่วนข้อมูลเนี่ย การจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ข้อมูล ข้อมูลสำคัญที่สุด
รวบรวมเงินยังไงครับคือเงินออมอะไรยังไงครับ
อืม ส่วนใหญ่แล้วที่นี่ขยายสาขาเนี่ยก็คือใช้เงินเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่มี โอ ดี
เออ
ผมไม่มี โอ ดี
อันนี้น่ากลัวน่ายากอืม
ผมไม่เคยเปิดโอ ดี ผมใช้เงินของบริษัทขยายสาขา
บริษัทของที่พี่พี่ตั้งมา
ครับ ตั้งแต่ผมมาทำกิจการผมไม่เคย ผมไม่เคยมี โอ ดี เลย
อืมทั้งที่แบงก์ก็จะมาให้โอดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ เออส่วนใหญ่แล้วผม
หรือเปล่า
ผมมองว่าเรา เราขยายแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วเรา เราก็ไม่อยากมีอะไรภาระที่อะไรมากมายภาระเรา
อืม
เราใช้เงิน ผมไม่อยากจะใช้เงินอนาคตมากมายนะ
อืม
อืม
<laughs> มาการเปิด โอ ดี หรือการทำการค้าที่ไปกู้เขาก็เหมือนกับว่า
อืม
เราก็ต้องเอาเงินอนาคตอนาคตมาใช้ แต่ยอมรับว่าแนวคิดของผมอาจจะ อาจจะเป็นลักษณะว่ามันอาจจะเติบโตช้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าถามมุมมองของผมว่า เอ่อ ถ้าเกิดเราไปกู้เงินเข้ามา และจังหวะที่เรามีปัญหา
อืม
อ่า ธุรกิจอาจจะคนเรามันไม่ใช่ว่าราบรื่นอะไรทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดธุรกิจมันสะดุดลงนั่นคือปัญหา
อืม อืม
ลูกเมียเราจะอยู่ <laughs> แต่มันอาจจะมีมุมมุมมองมุมมองผมส่วนตัวนะครับ ผม ผมจะใช้เงินของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการขยายสาขา <laughs> คือถ้าผมถามว่าถามผมตัวตนของผมนะ
อืม
ผม ผมมองว่าผมเป็น เป็นนักบริหารการเงินมากกว่า คือปกติถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยนะฮะ ผมเปิดสาขามันคือตัวของเงินเนี่ย บางทีผมถ้าเกิดมีโครงการว่าถ้ามีต้องมีเงินร่วมลงทุนประมาณหนึ่งล้านเนี่ย ผมก็ต้องมีหนึ่งล้านห้าขึ้นไป หรือสองล้านผมจะเริ่มทำ
อืม
เราก็ต้องเผื่อต้องเผื่อไว้
ต้องหาเผื่อ
คือที่ที่สาขาในส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆน้องๆอยู่นะฮะ เราก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่ง
อืมคือว่าไป
แต่ว่าการบริหารจัดการเรื่องข้อมูลก็ก็เรามีระบบเชื่อมต่อกัน
อื
คือผม
อืม
ม
สามารถดูดูข้อมูลได้ได้ทุกๆที่อยู่แล้วนะ
อืม
อืม
คือแต่ละวันก็มียอดขายได้เท่าไหร่ก็เราก็ทราบเป็นเป็นข้อมูลข้อมูล
อืม
เอ่อข้อมูลทุกวันต้องมีรายงานเข้ามาอยู่แล้ว อาจจะเป็นข้อมูลเรียลไทม์ด้วยซ้ำมันจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าเราเรารู้อยู่ณตอนนั้นว่ามียอดขายต่อวันเท่าไหร่สาขาไหนขายไม่ดีสาขาไหนขายดี คือคือผมผมจ้างเขาสร้างโปรแกรมอ่าเขียนโปรแกรมสำหรับบริษัทของผม
อืมมากกว่า
ก็คืออย่างนี้นะผมมองว่าคือคนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโจทย์สำคัญนะเราต้องเราต้องรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไร
อืมอืมอืม อืม
ไม่รู้นะ
อื
อืม
คือคือต้องถามลูกค้าลูกค้าอยากได้อะไร
ม
ครับ
เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยผมผมจะไม่บอกกับพนักงานจะไม่เสนอขายก่อน
อ
ว่าคุณจะ
อืมื
ม
ขายอะไรเราต้องดูดูดูในลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการอะไรลูกค้าสไตล์เนี้ยเขาต้องการฟิล์มแบบไหน
อืม อืม อืม
สีอะไรต้องถามความต้องการของลูกค้าก่อนที่จะขายไม่ใช่อยู่ดีคุณเดินขายเขาคุณต้องถามว่าเขาต้องการอะไร
อืม
และไม่ใช่อยู่ดีก็คุณต้องมีศิลปะในการคุยกับเขาว่าเขาต้องการอะไรสไตล์ไหนใช่ไหมมันต้องอ่านใจลูกค้าให้ได้ครับ
อันนี้ก็เลยเหมือน